พามาดูช็อตเด็ดแปะจรังครับผม
หอยคันไปตรุบึบ
อือหอยคันปิงตะปูบึบ
เงียบเลยจังนะ
นี่ครับแปะจรัง ฟองขึ้นแล้วนั่นน่ะ ฟองคนหรือฟองปลา ครับ <laughs> นี่ครับ ช็อตเด็ด
ไม่เอามาจากฝั่งนู้นเลยไปนู่น
ดูครับผมกำลัง จัดที่จัดทาง <laughs> โอ้นั่นนะอุ้ยแล้วอุ้ยแล้ว
ชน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 
มีชนนะครับผม
ชนแต่เจ้าชนแต่เจ้ารู้ไหมคะตัว
ช็อตเด็ดแปะจรังนะครับมาดูครับ <laughs> มีชนบุรีแล้ว
ชนนะครับไม่ตราดนะ
เราได้คันแน่นอนได้เกาแน่นอนครับ เกาไม่หยุดไม่หย่อน
อันนี้ครับดูอุปจุดจุด
โอ้โหมีชนอีกแล้วครับชนอีก
อันนี้ดูครับ
นายกให้ดูหน่อยสิ
แล้วครับผม
อันนี้คือหอยคันเนี่ย
เอา
คนคนไม่ได้คัน
คนไม่คันแต่หอยคันครับ
ครับคนไม่คันแต่หอยคัน
อันนี้ของแท้
ของแท้เลย
นี่เต็มน้ำครับ เดี๋ยวนี้ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี
ระวังมันเข้าไปในกางเกง
เห็นไหมรอยเยอะแยะเลยนี่หอยคันนี่ดู
ตรงนั้นด้วย
เดี๋ยวคืนนี้จะรู้ว่าผมเป็นยังไง
รอยเยอะแยะเลย
คืนนี้จะรู้ว่าผมจะคันหรือหอยจะคัน
ผมแล้วคัน ตายแล้ว
นู่นพี่น้องฟองขึ้นฟุดๆแล้ว
ลองเอ้ยจำเนียมจำเนียม
นี่สุดยอดแล้วครับ นี่เนื้อคนกับคันกับหอยนี่ใครจะชนะ
เอา
โอ้หอยตายหมดแล้ว
นู่นครับทางนู้นก็แปะจรังเหมือนกันครับช่างนิดนะครับอยู่ไม่ไหวแล้ว
นี่เลย นี่ชนแล้ว
เอาเอามีชนแล้ว
อ๋อมีคน
<laughs> ดูครับแปะจรัง
นี่
คนนู้นอยู่ในแหนะครับ
มันไม่ออกอ่ะ
โอ้โหนี่แหละจะออกไงเนี่ย
อ๋อโอนจะออกไงโอนออกออกไปก่อน
เออโอ้นี่จะออกปลาปลามันก็จะออกด้วย
ปลาไม่ออก คนก็ไม่ออกอ่ะจะอยู่อย่างนั้นเลย
<laughs>
โอนออกก่อน
เอา
เดี๋ยว นี่ขามันเปิงอยู่
เอา
มีมีไม้ด้วยมีไม้ด้วยไม่ไม่เดี๋ยว
แต่จะคันไม่คันเดี๋ยวรู้กันครับ
ว่าถ้า ถ้าปลามันโดนขาเมื่อกี้ไม่สู้นะขา พอดีปลามันชนขาเลยสู้นี่
นะ บอกว่าชนหลายตัวเลยนั่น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 
นินนินนิน
อืม
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน นี่ก็ดึงดึงไปก่อน ชนแล้วเมื่อกี้ชนแล้วสองครั้ง
อืม โอ้นู่นพี่น้อง
ไม่จะเพิ่งอ๋อย
ได้แล้วนะครับนู่น
อะไร
โอ้ไปแล้วนะครับผม
โชว์นานๆสิ
เออไง <laughs> โยนขึ้นบก
เสียกลุ่มหนึ่งนะ
หมายคิด สาวได้ไหม
รอลุ้นตรงนี้ก่อนครับ
สาว
โยนขึ้นบกนะมาดูครับผม
เดี๋ยวตาจะดู ตรงขานะ คืนนี้ขาต้องเอะหรือเมื่อ เดี๋ยวยายชอบ ยายบอกว่าเอ้ยพ่อเอ้ยยายกว่าเก่าแต่จบ โอ้มาแล้วตัวหนึ่งเอาไปแล้วครับตัวเออแต่นะลงมาแล้ว
เอ้า โอ้หลายตัวนะครับ โอ้หนึ่ง
แต่เมื่อกี้ชนใหญ่กว่านี้นะ
หนึ่งตัว
เออนี่โอ้ดิ
กี่ว่าโอ้นั่นน่ะโดนอีกมั้ง้
โอ ยสองสามตัวเอา
โอ้สองสามตัวพี่น้อง
เอาสักนะครับนี่เอ้ยระเบิดเขาเยอะเต้าวันนี้
อืม
ไม่เปิดตายจับไปแล้ว
เคยเลื่อนนี่ค่าเฮอยู่อะไรอะไรนี่เนี่ยเนี่ย
ดูหญ้า
ตีออกแล้วนี่
นะครับ
จับ
ดึงไว้ดึงดึงดึง
ตายจับไปแล้วสอง
อันนี้ไว้เปิงใจ
นี่สาม
โอ้
สี่
โอ้โอ้
ครับ
โอ้ หลายตัวเลย เออพี่น้องคุ้มนะครับผม
นี่เห็นไหม
ถ้าคนคันปลาจะไม่คันไหม
อ่ะสดไปเดี๋ยวตาจะจับ
โอ้ตัวนี้อ้วนมากเลย
ตัวใหญ่ๆครับ
นี่
ใหญ่สี่เล็กสอง
นินครับนิน
อ่านะครับช็อตเด็ดเด้อพี่น้องแปะจรังนะครับผม